สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่วงงาน100 V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต 2023 อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 324 นะ อยู่กับเย็นนี้กับ Binance นะ วันนี้ก็ตลาดก็ยังคงร่วงอย่างต่อเนื่องร่วงมาเรื่อยๆนะ จากแถวๆ 28,000 เมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมานะ ตอนนี้ก็ ใกล้ๆหลุด 27,000 เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหลุดหรือเปล่านะ ก็ต่อมาก็ Ethereum เนี่ยก็ต่อมาเนี่ย นะครับ Ethereum อันดับ 2BNB อันดับ 3 206 นะก็ BNB ก็อยู่ทรงนี้นะ โอ้แต่ว่า XRP ก็ร่วง พอสมควรนะ อยู่ที่ 0.487 นะโซลาเนียม 22 ดอลลาร์นะ ลบ 1% แล้วก็มีตัวมาใหม่ถึง 4 ตัวเลยนะ ตัวมาใหม่นี่ อันดับ 5 ก็โซลาเนียม 22 ดอลลาร์นะ อันดับ 6 นี่ก็ NTRN นะ นี่ก็บวก 16% เลยสวนกระแสมากนะสวนกระแสมาอยู่ที่ volume สูงมากนะช่วงนี้นะ แล้วก็อะตอมนะอะตอมก็ขึ้นมาเป็นอันดับ 7 นะ อยู่ที่ 6.5 ดอลลาร์เนี่ยก็ร่วงถึงต่อเนื่องนะอะตอมนะ อยู่ที่ ลบ 3.7 นะ แล้วก็ REQ นะ ก็บวก 60% เลยตัวนี้ไม่มั่นใจว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหรียญเข้าใหม่หรือเปล่าอยู่ที่ 0.142 นะ อันนี้ก็ไปดูนะว่าเป็นเหรียญเข้าใหม่หรือเปล่าไม่มั่นใจนะตัวนี้ไม่ค่อยเห็นนะ ตัวนี้ REQ เนี่ยรู้สึกว่าเป็น เหรียญที่เหมือนจะขึ้นลงตามข่าวหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ เพราะว่า วันเปิดตัววันที่ไหนอ๋อตัวนี้ก็เปิดตัว 2022 นะ ก็เพิ่งดีขึ้นกลับขึ้นมานิดนึงนะตัวนี้นะ แล้วก็เมติกนะเมติกก็อันดับ 10 นะ อยู่ที่ ข้ามสแตงไปสแตงSTR นะ STRAX แตงนะไม่เรียนลูกถูกหรือเปล่านะ ก็อยู่ที่ 0.725 บวก 429% แล้วก็ปิดท้ายด้วยเมติกก็ร่วงต่อเนื่องเหมือนเดิม อยู่ที่ 0.5138 นะลบ 3.7% ก็ส่วนตัวเนี่ยก็ US Future เนี่ยก็จะมีสเตงมี TOM มี UNF อ่ะ ก็จะมีหลายตัวนะสำหรับ Future M ก็ OP Dogecoin ก็โอ้ร่วงเกือบจะแตะ 0.055 นะ ตัวแล้วก็ TRX นะแล้วก็ Litecoin นะร่วงต่อเนื่องนะ เหรียญมีความพิเศษรู้สึกเจอโอ้ตัวนี้ขึ้นเยอะแล้วก็โอ้โหตามมาด้วยแวต volume ก็เยอะนะเห็นดู volume 80 ล้านไม่รู้ ขึ้นตามกระแสหรือเปล่านะ แล้วก็หลายๆตัวก็จะประมาณนี้สำหรับเย็นนี้นะก็ ตลาดค่อนข้าง ใกล้จะหลุดอีกแล้วนะ มาดูกันจะหลุดหรือเปล่า ก็สินค้าใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์สมัครนะ สินค้าจากช่อง Blue PVN นะทดลองใช้ 30 วันใช้เล่นเกมใช้มุดเล่นเกมต่างประเทศนะ หรือใช้เข้าเว็บที่โดนบล็อกนะกระดานเทรดคริปโตอันดับ1โลก Binance เปิดมา 5 ปี OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ 2 โลกเปิดมา 8 ปีเกือบ 9 ปีนะ OKX มีระบบเทรด margin ดีสุดในโลก KuCoin เว็บต้นน้ำ Gate.io LBank นะ สายเกมก็ Mobox เวลคอยแล้วก็ Bitcoin มาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยง ใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย